โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีเว็บเติมเกม Cookie Run ราคาถูกๆมาแนะนำนะครับ มีชื่อว่าเติมเกมถูกนะครับผมเนาะสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คำอธิบายก็ไปดูใต้ล่างคลิปกันได้เลยนะครับเนาะอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ จุ๊บจุ๊บโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเนาะก็หลายๆคนนะครับที่โหลดเกม Cookie Run:Kingdom ได้แล้วนะครับจะเกิดปัญหานะครับเนาะก็คือจะอัปเดตไม่ได้นะครับ อย่างนี้นะ กดอัปเดตไปปุ๊บนะครับจะเจอหน้าอย่างนี้เลยนะครับก็คือ มีคำว่าให้เปิดนะครับแต่ไม่มีคำว่าอัปเดตนะครับซึ่งถ้าเจอแบบเนี้ยเราจะแก้ยังไงใช่ไหมครับก็ วิธีแก้คือวิธีเดียวครับต้องถอนการติดตั้งนะครับผมอ่ะกดถอนการติดตั้งไปเลยนะครับต้องไปโหลดใหม่นะครับเนาะอืมเพราะว่าที่ผมอ่ะไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าผมกำลังจะไปหาอยู่ว่ามันมีวิธีอื่นไหมสรุปแล้วคือไม่มีนะครับก็ ต้องไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับคือจะเรียกว่าอะไรอะครับต้อง สักครู่นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็หลังจากที่เราลบเกมไปแล้วก็ให้เรากดไปที่ Chrome เหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมทำในโปรแกรมจำลองนะใครที่ทำในโทรศัพท์ก็ทำแบบเดิมเลยครับเข้าไปลิงก์เดิมเลยนะครับผมเนาะอ่าให้เรากดพิมพ์ไปนะครับ C O O K นะครับเหมือนเดิมทำวิธีการติดตั้งเหมือนเดิมนะครับแต่เราต้องไปโหลดเวอร์ชันใหม่นะครับ C O O K นะครับผมเนาะกดไปที่ติดตั้งเลยนะครับเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ก็ได้อันเนี้ยอันเนี้ยเว็บเนี่ยนะครับที่ผมใช้นะครับเนาะอ่าโอเคนะครับเราจะเห็นนะครับว่าเราต้องเช็คเวอร์ชันนะครับว่า หนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าจุดสอง เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันล่าสุดไหมนะครับถ้าเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรากดดาวน์โหลดไปเลยนะครับต้องดูเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะอืมแต่เว็บเนี่ยเขาจะอัปเดตประจำนะถ้าเวอร์ชันล่าสุดมาเขาก็จะอัปเดตให้โหลดเลยนะกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผมแบบเดิมเลยนะ อืม นะครับ โอเคกดดาวน์โหลดไปนะครับ อ่ะนี่นะครับก็รอดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ อ่าก็คนที่เล่นไม่ได้ก็ <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็ผมก็พยายามหาวิธีคือมันไม่ได้จริงๆนะครับเราโหลดเป็นแอป เอ พี เค มาเพราะว่า Google เรามันไม่รองรับอะครับเราก็ต้องมาลบและโหลดใหม่ตามเว็บอย่างนี้อะครับผมเนาะก็ไม่มีวิธีแก้จริงๆนะครับผมเนาะก็ถ้าใครที่อยากเล่นจริงๆก็ต้องทำวิธีนี้นะครับผมก็ แนะนำวิธีนี้แล้วกันแต่มันอาจจะลำบากหน่อยแต่มันก็ได้เล่นนะครับเนาะก็ภาวนาอย่าให้เกมเขาอัปเดตบ่อยก็พอนะครับ <laughs> เนาะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับอ่าเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนโหลดเสร็จนะครับก็ติดตั้งเหมือนเดิมอันนี้นะครับผมขอพูดไว้เลยนะคนที่ใช้โปรแกรมจำลองนะครับไม่ว่าจะเป็น BlueStacks แต่ BlueStacks มีให้โหลดอยู่แล้วนะอ่าแต่ แอล ดี Player Nox อะไรพวกเนี้ยโหลดแบบเนี้ยนะครับกดติดตั้งได้เลยนะครับไม่ต้องมาทำแบบโทรศัพท์นะที่ต้องไปโหลดแอปเฉพาะอันเนี้ยครับเนาะถ้าเป็นโทรศัพท์นะครับเราต้องไปโหลดแอปเฉพาะของเขานะครับที่ผมได้สอนไว้ในคลิป อี พี สองนะครับแก้นะไปโหลดแอปเฉพาะของไอ เอ พี เค พัทนะครับเนาะแล้วก็ติดตั้งใน เอ พี เค เอ่อ เอ พี เค พัทนะไม่ใช่พัทดิ เอ พี เค อะไร นะครับผมอ่านอังกฤษไม่ออกอะแอปเนี่ยแหละครับเนาะไปโหลดเพิ่มเอานะอืมนะครับผม โอเคเนาะเดี๋ยวรอโหลดเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูว่ามันได้หรือเปล่านะครับทำแบบเดิมเลยนะ โอเคนะครับผมเนาะหลังจากที่เราโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดนะครับใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัว ไอ ไว้ให้ด้านบนขวานะครับเนาะก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับคนที่ใช้มือถือในการติดตั้งนะครับผมเนาะก็ใครที่ใช้แบบเอ่อพวก แอล ดี Player หรืออะไรพวกเนี้ยก็ลองแบบก็กดตรงนี้จิ้มไปได้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะทำการติดตั้งให้เรานะอ่ามันก็มาดูเวอร์ชันนะครับนี่นะครับเวอร์ชันที่เราต้องติดตั้งนะครับจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าสอง นะครับอันอื่นไม่เกี่ยวแล้วก็ลบทิ้งไปนะครับเนาะมันจะได้ไม่กินเนื้อที่นะครับผมกดติดตั้งไปเลยนะครับรอสักครู่นะครับรอวิเคราะห์ก่อนนะแต่ถ้าคนที่ใช้โทรศัพท์ก็ย้อนไปดูได้แต่ผมทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะโอเคนะครับไม่เข้าใจก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ เนาะก็ใครที่แบบอยากเล่นก็ต้องอดทนนิดหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> มันมีวิธีแก้แค่นี้นะครับเนาะผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ต้องโหลด เอ พี เค แต่ละเวอร์ชันแยกเอานะครับผมเนาะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวสักประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับแล้วก็กดออกไปได้เลยนะแล้วก็เข้าไปตรงที่เราดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่งนะอืมนะครับกดไปที่ดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่งนะครับนี่มันจะมาเป็นสองไฟล์นะครับอ่ะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าสอง นะครับแล้วให้เรากดนี่นะครับกดติดตั้งอันแรกนะครับเนาะอ่ะกดถัดไปนะครับ กดติดตั้งไปเลยครับผมรอสักครู่นะครับเนาะ ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับเนาะอ่ะโอเคกดเปิดไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม <coughs> โอ้นานเอามาแล้วครับผมเดี๋ยวดูว่ามันจะขึ้นให้อัปเดตหรือเปล่าหรือมันจะให้เราเล่นได้เลยนะครับ อ่านี่นะครับให้เลือกอายุแล้วนะมีสิทธิ์นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะที่จะเล่นได้นะครับโอเคให้อัปเดตนะ อ่ะน่าจะไม่มีอ่าน่าจะเรียบร้อยนะผมว่านะ เอาเสียงหายอีก โอ้โหเสียงหาย อะไรครับเนี่ยอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวลองกด sign in with Gut นะครับเนาะกดไปได้ไหมอ่ะกด อ่ะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่มันเข้าเกมได้ไหมถ้าเข้าเกมได้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วกันเนาะอ่ะโอเคเข้าเกมได้ปกตินะครับผมเนาะก็ อ่ะล่ะนะครับผมผมก็มาทำวิธีแก้ให้แล้วนะครับถ้าใครมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะแต่คนที่เกิดปัญหาเรื่องจอดำหรือว่าแบบอ่าโทรเอ่อเล่นแล้วมันกระตุกหรือมันเลื่อนไม่ไปอะไรเงี้ยคือข้ออย่างอย่างเอ่ออย่างเดียวนะครับก็คือต้องเปลี่ยนโทรศัพท์นะครับเพราะว่าโทรศัพท์เราอาจจะแบบไม่ไหวนะครับเนื้อที่ไม่พอแล้วก็ลองเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่เนาะแต่สำหรับคนที่แบบเฮ้ยเนื้อที่เราก็เหลือเยอะอ่ะเล่นมันก็ไม่ลื่นแต่แค่มันโหลดไม่ได้ก็อ่ะเล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับผมเนาะก็ถือว่าชดเชยไปก่อนแล้วกันนะครับก็คลิปนี้ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ด้านคลิปได้เลยนะครับผมเนาะสวัสดีนะครับผมบ๊ายบาย โอเคนะครับสำหรับคนที่ชอบดูสปอยหนังนะครับผมขอแนะนำช่องสปอยหนังนะครับเนาะก็ถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม